ครับก็สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาแกะกล่อง ซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์นะครับ สำหรับกล่องนี้ก็ มันบางๆนะฮะไม่รู้ว่าข้างในจะเสียหายหรือเปล่านะครับลองแกะดูกัน อ๋อข้างในมีซ้อนอีกหนึ่งกล่องนะครับแบบนี้ก็ จะโอเคหน่อยนึง กล่องข้างในเป็นกล่องของกริดไทอินเวอร์เตอร์เดิมๆของมันนะฮะก็ตรงนี้จะจะช่วย safety นะครับไม่ให้ตัวกริดไทเกิดความเสียหายนะฮะ เพราะกรณีกล่องของมันเนี่ยมันจะมี ตัวฟองน้ำนะครับซับแรงกระแทกนะฮะ ตัวนี้เป็นกริดไทหกร้อยวัตต์นะครับ อาการเสียผมก็จำไม่ได้แล้วนะฮะได้คุยกับลูกค้าอยู่แต่จำไม่ได้แล้วว่ามันเสียอะไร เดี๋ยวเรา มาเช็คกันนะครับ อันดับแรกแกะดูก่อนเลยนะฮะ ครับก็ MOSFET ช็อตครับ MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์น่าจะขาด นะฮะฟิวส์มันจะเป็นตัวนี้ ครับก็ มีรอยบัดกรีนะครับก็ผ่านการ ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ มอสเฟตช็อตนะฮะสองตัวนี้ เดี๋ยวลองถอดออกมาวัดดู ข้างนอกอีกทีหนึ่งนะฮะ ครับก็เปลี่ยน มอสเฟต สองตัวนะครับ มอสเฟตที่ ใช้ก็คือเบอร์ ยี่สิบห้า เอ็น แปดศูนย์ เห็นหรือเปล่าเอ่ย นะครับขนาด ยี่สิบ แอมป์ แปดร้อย โวลต์นะฮะ ครับก็เปลี่ยน MOSFET และฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนก็ต่อไปก็จะทดสอบจ่ายไฟ เอ ซี เข้านะครับ อลองดูทดสอบดูว่ายังช็อตอยู่หรือเปล่านะครับโดยจ่ายไฟเข้าผ่านหลอดไฟ นะครับถ้า on breaker หลอดไฟติด ก็แสดงว่าช็อตยังช็อตอยู่นะครับถ้า on breaker แล้วหลอดไฟไม่ติดแสดงว่าไม่ช็อตแล้วนะฮะ on breaker แล้วนะครับ หลอดไฟหลอดนี้ไม่ติดนะครับแสดงว่าไม่ช็อตแล้ว ขั้นตอนต่อไปวัดสัญญาณนะครับ วัดสัญญาณด้วยออสซิโลสโคปนะฮะ สัญญาณจะต้องเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ นี่นะครับ MOSFET ตัวที่หนึ่งนะฮะ ความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์ สัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับโวลต์ peak to peak สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ อ่าจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยนะฮะเราต้องดูค่า duty มันด้วยนะฮะอ่า grid tie เนี่ยค่า duty บวกจะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะลบจะอยู่ที่ห้าสิบห้านะครับก็จะเท่ากันทุกตัวแหละเท่าที่ผมวัดมานะครับ แต่ถามว่าถ้าสัญญาณมันเป็นสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์ วี พี พี สิบเอ็ดจุดสาม เนี่ยส่วนใหญ่ค่า duty มันก็จะไม่มีปัญหานะฮะ ก็โอเคตัวที่หนึ่งปกตินะครับ off breaker วัดตัวที่สอง ตัวที่สองนี่เป็นตัวที่เราเปลี่ยนนะครับ นะครับสัญญาณก็เป็นสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง เช่นกัน duty ก็ปกตินะฮะ วัดตัวที่สามนะครับ นะครับตัวที่สามก็สี่เหลี่ยมนะฮะสัญญาณสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะสัญญาณสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ โวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับก็แสดงว่า ทางฝั่ง เอ ซี ปกติแล้วนะครับ ต่อไปเราจะจ่าย ดี ซี เข้า test นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บขาตั้งกล้องกันนะครับเกะกะ นะครับ ดี ซี ที่จะจ่ายทดสอบก็คือ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ อันดับแรกเราจ่าย ดี ซี เข้ามาแล้วเนี่ยให้ให้สังเกตดูกระแสด้วยนะครับว่ามันไหลหรือเปล่า นะครับเพราะว่ากริดไทปกติ จ่าย ดี ซี เข้ามานะฮะถ้ายังไม่ได้ on สวิตช์จะไม่มีกระแสไหลนะครับ วัตต์ก็จะไม่ขึ้นนะฮะจะเป็นศูนย์แอมป์เห็นไหมครับอันนี้คือปกติไม่ช็อตนะครับทางฝั่ง ดี ซี นะครับแล้วก็ on สวิตช์ดูนะฮะ เพื่อดูว่า ไมโครคอนโทรลเลอร์ยังทำงานหรือเปล่านะครับก็สังเกตไฟแสดงสถานะนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้รุ่นหกร้อยวัตต์ นะครับก็แสดงว่าไมโครคอนโทรลเลอร์ยังทำงานปกตินะฮะเวลาเรา on เนี่ยนะฮะมันจะ test ระบบ ไฟหลอดไฟทุกดวงจะต้องติดนะครับแล้วก็ก็จะ test เช็ค ความพร้อมนะฮะ นะครับมันขึ้น fail แสดงว่าทุกอย่างยังไม่ไม่พร้อมนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทางฝั่ง ดี ซี ปกติฝั่ง เอ ซี ก็ปกติแล้วนะครับเราก็จ่าย เอ ซี เข้านะครับพร้อมที่จะ run bypass หลอดไฟนะฮะ บายพาสหลอดไฟ นะครับ on switch ดี ซี นะครับแล้วก็รอดูว่ามันจะ run ได้ไหม โอเคนะครับ สามารถรันได้แล้วนะครับ นะครับกริดไทตัวนี้รุ่นนี้นะฮะ เสียงหม้อแปลง หม้อแปลง converter นะครับมีเสียงดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดด้วย นะครับแต่มันก็ไม่ได้ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับหม้อแปลงดัง อาจจะเป็นเพราะ ผ่านมาไม่แน่นนะฮะ มันก็เลยมีเสียงความถี่สูงดังนะครับ การกินกระแสก็ปกตินะครับ อยู่ที่สามแอมป์เพราะว่าผม limit ตัว switching ไว้ที่สามแอมป์ นะครับ ไฟแสดงสถานะ ก็ปกตินะฮะ run ปกติ run run ได้แล้วนะครับ ปกติหรือไม่นั้น ต้อง test ในวันพรุ่งนี้นะครับ MOSFET ไม่ร้อนนะฮะ แนะนำนิดนึงนะครับอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับในการ ทดสอบความร้อนตรงนี้ต้อง อ่าใช้ตัวยิงวัดอุณหภูมิจะดีนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไปโดนมันเป็นไฟ เอ ซี นะมันจะดูดได้นะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับกริดไทอินเวอร์เตอร์หกร้อยวัตต์ นะครับตัวนี้อาการที่เสียก็คือ MOSFET ช็อตสองตัวแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะฮะเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ก็สามารถกลับมา run ได้ นะครับแต่จะปกติหรือไม่นั้นนะฮะ ต้อง รอ test อีกทีหนึ่งแต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้ นะครับ เนื้อหาในคลิปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ